เสียงอ่าน status จากเพจ Dungtrin วันที่ 10 ธันวาคม 2564 เนื้อหา งานทำให้คุณมีอำนาจหน้าที่ คุณเลือกได้สองแบบ แบบที่ทำให้คุณดูมีอำนาจกับแบบที่ทำให้คนอื่นยิ้มออก คนที่หน้าบึ้งตึง มีเรื่องกับเพื่อนร่วมงานหรือลูกค้าบ่อยๆ มักมีความไม่พอใจกับงานหรือไม่ก็รายได้จากงานของตน เก็บกดจนต้องระบายออกเอากับคนรอบข้าง หรือไม่ก็ตั้งหน้าตั้งตาแสวงหาความภูมิใจผิดๆ ไม่มีเรื่องก็หาเรื่องให้ได้ใช้อำนาจ หารู้ไม่ว่าการสร้างความเกลียดด้วยการบีบให้คนอื่นตกอยู่ใต้อำนาจได้ชั่วคราว ในระยะยาวไม่ได้นำมาซึ่งความภูมิใจ แต่ได้ความทะนงเพี้ยนๆมาต่างหาก บางวันถึงขั้นรู้สึกสัมผัสถึงอัปมงคลในที่ทำงานได้อย่างชัดเจนทีเดียว ส่วนคนที่ยิ้มอยู่กับงานของตัวเอง ยิ้มอย่างไม่เคยเบื่อหน่ายกับหน้าที่ของตัวเอง คือคนที่ใช้อำนาจหน้าที่ไปในการช่วยให้คนอื่นยิ้มออก ถึงแม้รายได้ไม่น่าปลื้มนัก แต่ยิ้มตนและยิ้มคนอื่นที่เกิดขึ้นทุกวันก็ช่วยยกระดับความรู้สึกได้ว่า งานนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์มีความสุขสว่างน่าภูมิใจ แต่คนในที่ทำงานบางคนน่าหมั่นไส้เหลือทน แล้วจะให้ช่วยคนเหล่านั้นอย่างไรไหว ด้วยใจที่ละเอียดอ่อนพอ สัมผัสรู้ถึงความมืดบอดของคนพูดเอาแต่ได้ สัมผัสรู้ถึงความรุ่มร้อนของคนหยาบคายร้ายกาจ คุณจะพบว่าที่ทำงานมีคนน่าเห็นใจอยู่เต็มไปหมด เขาทุกข์กับความร้ายของตนอยู่แล้ว แม้กระทั่งคนที่น่ารังเกียจที่สุดในโลก ก็ดูสมควรได้รับความช่วยเหลือให้น่ารังเกียจน้อยลง เมื่อฝึกเห็นใจตนด้วย เห็นใจเขาด้วย ที่ทำงานจะเหมือนโรงทาน คุณจะทำงานเหมือนทำทานด้วยความรู้สึก ยิ่งให้คือยิ่งได้และให้เปล่าคือได้เปล่า งานเหมือนกัน ตั้งใจต่างกัน ชีวิตจิตใจก็ผิดกันเป็นคนละเรื่องได้ ข้อสังเกตที่ง่ายที่สุดคือ อยากให้งานช่วยให้คนอื่นยิ้มออก หรืออยากควบคุมให้คนอื่นอยู่ในอำนาจตนนี่แหละ โปรดติดตามเพจ Dungtrin ในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณครับ